โอ้พระเยซูเอเมนจริงๆแล้วข่าวสารในเช้าวันนี้เนี่ยนะครับในส่วนของโครงร่างก็ดีมากเลยครับเพียงแต่ว่าถ้าเราอ่านโดยที่ไม่ได้คิดอะไรมากไปกว่านั้นก็อาจจะตกอยู่ตรงนั้นจริงๆด้วย ส่วนของเนื้อหาก่อนก็แล้วกันที่พี่น้องแบ่งปันกันนะ อย่างแรกเลยเนี่ยก็คือมโนธรรมครับ อาเมนเราจะรู้ได้ยังไงก็คือ ไอ้เมื่อวานเนี่ยเราพูดถึงการรับรู้แห่งชีวิตซึ่งมีถึงความรู้สึกแห่งความตายแล้วความรู้สึกแห่งชีวิตใช่ไหมครับ แล้วก็จริงๆแล้วอ่ะไอ้การรับรู้แห่งชีวิตเนี่ยมันทำงานร่วมกับมโนธรรมเนี่ยแหละครับ อาเมนมโนธรรมคือส่วนที่จะบอกกับเราว่าตอนนี้เนี่ยเราตกอยู่ในชีวิตหรือว่าเราตกอยู่ในความตาย ซึ่งจริงๆแล้วถ้าเราไปดูตามรากศัพท์นะครับผมกำลังพยายามจะเปิดหารากศัพท์อีกครั้งหนึ่งแต่ว่าเนื่องจาก <laughs> ขับรถอยู่เปิดไม่สะดวกคำว่ามโนธรรมมันมีความเกี่ยวข้องกับคำว่าความรู้ครับ เอเมนคือเขายิ่งรู้มากเขาก็ยิ่งตัดสินได้ละเอียดมาก คงคล้ายๆกับ พี่น้องลองดูโทรศัพท์มือถือก็ได้ตั้งแต่สมัยแรกๆที่โทรศัพท์มือถือมันออกมามันทำอะไรไม่เป็นเลยมันก็แค่ เอาไว้โทรเข้าโทรออกใช่ไหมแต่ว่าตอนหลังๆมานี่โทรศัพท์มันชักจะใส่อะไรเข้าไปเยอะมากคำว่าใส่อะไรเข้าไปเยอะมากผมกำลังหมายถึงใส่เซ็นเซอร์ลงไปฮะ โทรศัพท์มันสามารถรับรู้ได้ว่านี่มันทิศไหนมันมีเข็มทิศอยู่ในตัวโทรศัพท์มันสามารถรับรู้ได้ว่าตอนนี้ความดันอากาศทางภายนอกมันเป็นอย่างไรเพราะนั้นเนี่ยมันก็เลยบอกถึงระดับความสูงจากระดับน้ำทะเลได้ โทรศัพท์มันสามารถที่จะรับรู้ได้ว่าตอนนี้ตัวมันเนี่ย วางเอียงหรือว่าวางตรง เพราะข้างในเนี่ยมันใส่เซ็นเซอร์วัดระดับเอาไว้อีกว่าตอนนี้โทรศัพท์มันอยู่ในทิศไหนในการวางแบบไหน บางรุ่นเนี่ยยังมีใส่เซ็นเซอร์อินฟราเรดลงไปด้วย ทำให้ มันสามารถที่จะรับรู้ แล้วก็สามารถควบคุมอุปกรณ์ที่ใช้รีโมทคอนโทรลได้ ผมพูดเรื่องพวกนี้เพื่ออะไร ก็คือแถมยังมีสามารถรับรู้ได้ถึงโทรศัพท์เครื่องอื่นๆที่อยู่รอบๆตัวได้ด้วยมันมีอะไรเนี่ยบลูทูธมันมีโอ้เยอะแยะไปหมด ผมพูดเรื่องพวกนี้เนี่ยเพื่อที่จะบอกว่าไอ้เซ็นเซอร์ต่างๆเหล่านี้ทำให้โทรศัพท์มันมีความรู้ตัวมากขึ้นนะครับว่ามันมีอะไรอยู่รอบๆตัวมันบ้าง เนี่ยก็คือข้อเปรียบเทียบ ระหว่างมโนธรรมของคนที่ไม่เชื่อกับมโนธรรมของคนที่เชื่อพระเจ้าแล้วครับ มโนธรรมของคนที่ไม่เชื่อก็คล้ายๆกับโทรศัพท์รุ่นโบราณนะครับที่ไม่ติดเซ็นเซอร์อะไรเลยแต่ว่ามโนธรรมของเราทั้งหลายเนี่ยที่เป็นผู้เชื่อครับก็เหมือนกับโทรศัพท์รุ่นใหม่ๆเนี่ยฮะที่มีเซ็นเซอร์อะไรต่างๆเนี่ยใส่เข้าไปเยอะมาก อาเมนเพราะนั้นเนี่ยเขาก็มีมโนธรรมเราก็มีมโนธรรมแต่เนื่องจากเนี่ยมโนธรรมมันมีความเกี่ยวข้องกับความรู้เนื่องจากไอ้แหล่งที่จะทำให้เขาได้รับรู้ถึงสิ่งต่างๆมันมีน้อยมันมีแค่ตัวของเขาเองมันมีแต่สิ่งที่เขาได้อ่านมาแต่ว่าสำหรับเราเนี่ยเรามีทั้งชีวิตของพระเจ้าเรามีกฎของพระวิญญาณแห่งชีวิตเรามีพระวิญญาณเรามีพระคริสต์มีพระเจ้าอยู่ภายในเราด้วยสิ่งต่างๆเหล่านี้ทำให้เราสามารถที่จะรู้ได้ ดีขึ้นว่าอะไรเป็นอะไรเพราะฉะนั้นในข่าวสารเนี่ยก็เลยยก2เรื่องเลยฮะที่เป็น2เรื่องที่คนที่ไม่เชื่อพระเจ้ารับรู้ไม่ได้หรอกเขาไม่มีเซ็นเซอร์แบบนี้ อาเมน2เรื่องนั้นได้แก่อะไรบ้างหนึ่งก็คือเราสามารถรู้ได้ครับว่าตอนนี้เราเป็นอยู่โดยชีวิตอันศักดิ์สิทธิ์หรือเปล่า อาเมนซึ่งแน่นอน สำหรับคนที่ไม่เชื่อพระเจ้าไม่มีชีวิตอันศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้วครับอาเมนเขาก็ไม่รู้สึกด้วยว่าที่เขากำลังเป็นอยู่ตอนนี้เนี่ยมันไม่มีชีวิตอันศักดิ์สิทธิ์และมันเป็นเรื่องที่จะทำให้เขาไม่มีสันติสุขหรืออะไรยังไงอาเมนแต่สำหรับเราทั้งหลายอ่ะเนื่องจากเรามีชีวิตของพระเจ้าอยู่ภายในเรามีกฎของพระวิญญาณแห่งชีวิต เรามีพระเจ้าตรีเอกภาพอยู่ภายในเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้ทำให้เรารับรู้ได้ว่าเอ๊ะตอนนี้มันไม่สอดคล้องกับชีวิตอันศักดิ์สิทธิ์แล้วนะอาเมนภายใน กระทั่งสิ่งที่มันถูกต้อง แต่พอมันไม่สอดคล้องกับชีวิตอันศักดิ์สิทธิ์ข้างในก็มีปัญหาแล้ว อาเมนโอ้พระเยซูตอนที่โทรศัพท์เนี่ยมันไม่สามารถที่จะรับรู้เหนือใต้ออกตกหรือว่ามันไม่มีอุณหภูมิวัดเครื่องวัดอุณหภูมิ มันร้องเตือนเรื่องพวกนี้ไม่ได้ครับ แต่ว่าเนี่ยทันทีที่โอ้พระเยซูเราเริ่มใส่ความก็คือเซ็นเซอร์ต่างๆเหล่านี้ลงไปอ่ะโทรศัพท์ก็สามารถรับรู้ได้นะว่าเอ๊ะตอนนี้นี่เรากำลังหลงทิศอยู่นะอะไรเงี้ย อาเมนยิ่งไปกว่านั้นยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่ มโนธรรมของผู้ที่ไม่เชื่อรับรู้ไม่ได้แต่มโนธรรมของเรารับรู้ได้นั่นก็คือเราอยู่ในวิญญาณหรือว่าเราอยู่ในเนื้อหนังอันนี้เป็นเรื่องที่เบสิกยิ่งกว่าเรื่องแรกอีกเพราะว่าคือผู้ที่ไม่เชื่อก็มีเนื้อหนังผู้ที่ไม่เชื่อก็มีวิญญาณ แต่วิญญาณตกอยู่ในความตายใช่ไหมอาเมนเพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่เขาทำเนี่ยคือมันก็ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาตกอยู่ในเนื้อหนัง เขาก็ไม่รู้สึกอะไรมันก็คือเนื้อหนัง อาเมนแต่ว่าไป ถ้าจะบอกว่าเนื้อหนังเนี่ยมันไม่มีอะไรดีเลยไปทั้งหมด ก็ไม่เชิงซะทีเดียวนะครับอาเมนมันยังมีเนื้อหนังในส่วนที่ตั้งใจจะทำตามกฎบัญญัติของพระเจ้าด้วยถูกไหม ก็เป็นเนื้อหนังเหมือนกันซึ่งผู้ที่ไม่เชื่อก็ใช้เนื้อหนังส่วนนี้แหละครับแล้วก็ไม่รู้สึกว่าเขา มีปัญหาอะไร เขาก็คิดว่าเขาก็ยังคงไม่ได้ทำบาป แต่สำหรับเราทั้งหลายไม่ใช่เนื่องจากเนี่ย ภายในของเราเนี่ยสามารถบอกได้ว่าอันนี้ไม่ใช่ชีวิตอันศักดิ์สิทธิ์นะอันนี้ไม่ได้อยู่ในวิญญาณแล้วนะเพราะฉะนั้นมโนธรรมของเราก็ฟ้องร้องในเรื่องราวเหล่านี้ด้วย พระเยซูขณะที่เรามาเป็นพยานในห้องประชุมมโนมันพยานของเราไม่ควรจะหยุดอยู่แค่ แม่ค้าทอนเงินเกินแล้วภายในของฉันก็คิดอยู่ว่าฉันจะคืนเงินแม่ค้าดีไม่คืนเงินแม่ค้าดีอันนี้เป็นเรื่องเบสิกมากต่อให้ไม่เชื่อพระเจ้าเขาก็ยังทำได้ ใช่ไหมฮะอาเมนของเราเนี่ยมโนธรรมของเราควรจะทำงานได้ลึกซึ้งมากกว่านั้นแล้วก็ว่องไวมากกว่านั้น เอเมน โอ้พระเยซูนี่คือเนื้อหาที่อยู่ในข่าวสาร หวังว่าเราจะเป็นผู้ที่ มีความว่องไวนะต่อการรับรู้แห่งชีวิตนี้ทีนี้ในส่วนของโครงร่างครับในส่วนของโครงร่างเนี่ยไอ้วงเล็บ5เนี่ยผมรู้สึกติดใจมากเป็นพิเศษ เอเมนพี่น้องเห็นไหม โครงร่างวงเล็บ5ของวันนี้ เขาบอกว่าถ้าเราอยากจะติดตามการรับรู้แห่งชีวิต เอเมนเราต้องการดำเนินชีวิตตามการรับรู้แห่งชีวิตนี่ เราต้องดำเนินชีวิตยังไงเราต้องมีชีวิตเป็นอยู่อย่างสงบเงียบ มั่นคงไม่เร่งรีบโดยดำเนินชีวิตที่ปกติอยู่ในการแจกจ่ายอันศักดิ์สิทธิ์ อาเมนผมว่าเนี่ยหลายคนอ่านข้อนี้ไปแล้วอ่ะก็นั่นแหละเนื่องจากมันไม่น่าตื่นเต้นเลยมันสงบเงียบมันมั่นคงไม่เร่งรีบอยู่ปกติเราก็อ่านแล้วอาจจะผ่านไปเลยครับจริงๆแล้วข้อนี้สำคัญมากนะพี่น้องอาเมนมันเหมือนกับการเอาหนังสือผู้วินิจฉัยมาเปรียบเทียบกับหนังสือประวัตินางรูธ พี่น้องพอจะนึกออกไหม ในหนังสือประวัตินางรูธมีใครอ่ะก็มีนางรูธมีโบอัส พี่น้องอ่านดูเรื่องราวของเขาแล้วก็ เฉยๆ <laughs> ก็รู้แต่ว่าอ๋อ หญิงชาวต่างชาติคนนี้แต่งงานกับชาวอิสราเอลและตัดสินใจว่าจะไม่กลับไป ที่ประเทศของตนเองแม้สามีจะตายตัดสินใจอยู่กับแม่สามีเพราะว่าต้องการที่จะเป็นส่วนหนึ่งชาวอิสราเอลส่วนโบอัสที่ได้ไถ่นางรูธมาเป็นภรรยาเนี่ยเขาก็ไม่ได้มีฤทธิ์เดชอะไรเขาก็เป็นแค่คนธรรมดาที่ ดำเนินชีวิตตาม ผมอาจจะใช้คำว่าการรับรู้แห่งชีวิตนะครับเขาดำเนินชีวิตตาม ที่ คนเราควรจะดำเนินชีวิตอ่ะ อาเมนเขาไม่ได้ใช้การอัศจรรย์อะไรทางภายนอกเลยแต่สุดท้ายแล้วทั้งโบอัสแล้วก็นางรูธก็ได้กลายมาเป็นบรรพบุรุษที่อยู่ในลำดับวงของพระเยซูถูกไหม อาเมน นี่คือการดำเนินชีวิตแบบที่เราสามารถที่จะบรรยายได้ว่าสงบเงียบมั่นคงไม่เร่งรีบอาเมนปกติ แต่ว่าถ้าเราไปเทียบกับหนังสือผู้วินิจฉัยฮะเราก็จะเห็นโอ้โหแต่ละคนแซมสันหรือซิมโซน กิดโอนโอ้โหแต่ละคนนี่คือพี่น้องจะเห็นว่ามันช่างดำเนินชีวิตได้น่าตื่นเต้นนะวันนี้เริ่มอ่าน ผู้วินิจฉัยใช่ไหม แต่ละคนนี่ ตอนแรกก็ไม่เห็นจะมีอะไรเลยแล้วจู่ๆพระวิญญาณสวมทับเกิดมีฤทธิ์เดชขึ้นมา เราก็ทำการอัศจรรย์ที่ยิ่งใหญ่ แต่ว่าถ้าเราย้อนกลับไปดูการดำเนินชีวิตในแต่ละวันของพวกเขาอ่ะโอ้โหแต่ละคนก็พูดยากนะ กระทั่งแซมสันนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยนั่นยังเต็มไปด้วยราคะตัณหา หรือถ้าไปดู คิดโอนอย่างเงี้ยครับกิเดโอน เอ๊ะเรานึกว่าเขาน่าจะดีหน่อยเปล่ามีลูกเพียบเลยครับภรรยาก็เยอะด้วยแล้วสุดท้ายเนี่ยลูกก็ฆ่ากันเอง โอ้พระเยซูแล้วถ้าดูดีๆเราก็จะพบว่าไม่มีผู้วินิจฉัยคนไหนเลยครับที่ได้กลายมาเป็นส่วนหนึ่งของ ลำดับวงของ พระเยซู เอเมน ก็คือนั่นหมายความว่าจริงๆแล้วสิ่งที่พระเจ้าทรงปรารถนาครับอาเมนพระองค์ไม่ได้ปรารถนาที่จะให้เราดำเนินชีวิตแบบ ผู้วินิจฉัยครับ แล้วเราก็ไม่ควรที่จะไปอิจฉาหรือว่าเลื่อมใสอะไรประเภทนั้นด้วยความรู้สึกแห่งชีวิตของเราควรที่จะทำงาน ว่าโอ้พระเยซูข้าพเจ้าไม่ได้ต้องการดำเนินชีวิตแบบ ขึ้นขึ้นลงลงแบบนั้นขึ้นโอ้โหสุดยอดเลยไม่อ่านพระคัมภีร์ก็คือไม่อ่านเลย1 เดือนพอจะอ่านพระคัมภีร์โอ้ก็สามารถข้าพเจ้าอ่านทีเดียว28บท ภายในวันเดียวยังแถมมาภูมิใจอีกต่างหากว่านี่เห็นไหม28บทผมอ่านได้ภายในทีเดียว จริงๆแล้วโอ้พระเยซูอย่างนั้นน่ะคือการดำเนินชีวิตที่ผิดปกตินะครับ ไม่ได้สงบเงียบมั่นคงไม่มั่นคงด้วยเห็นไหมเดี๋ยวมันก็ขึ้นขึ้นแล้วก็ลงลงการดำเนินชีวิตอย่างนั้นไม่สามารถที่จะสำเร็จพระประสงค์ของพระเจ้าได้การดำเนินชีวิตอย่างนั้นไม่ใช่การดำเนินชีวิตที่อยู่ในความเที่ยงแท้แห่งอาณาจักรโอ้พระเยซูขณะที่เราดำเนินชีวิตอยู่ภายใต้การรับรู้แห่งชีวิตนะครับ เราจะดำเนินชีวิตที่เราไม่ต้องไปแสวงหาความตื่นเต้นไม่ต้องไปแสวงหาความ อัศจรรย์อะไรทางภายนอกอาเมนในแต่ละวันดูเหมือนจะไม่ได้ค่อยมีอะไรแตกต่างจากเมื่อวานนี้สักเท่าไหร่แต่ในความเป็นจริงเราก็ยังคงอยู่ภายใต้การปกครองของชีวิตอันศักดิ์สิทธิ์อาเมนและเมื่ออยู่ภายใต้การปกครองของชีวิตอันศักดิ์สิทธิ์เราก็อยู่ภายใต้การแจกจ่ายของชีวิตอันศักดิ์สิทธิ์ชีวิตของพระเจ้าก็ยังคงเพิ่มพูนขึ้นในตัวเราขณะที่เรานอบน้อมต่อการรับรู้แห่งชีวิตเพื่อจะรักษาตัวเองอยู่ในชีวิตอยู่ในวิญญาณ เอเมนขอบคุณพระองค์การดำเนินชีวิตอย่างนี้แหละคือการดำเนินชีวิตที่อยู่ในความเที่ยงแท้ของอาณาจักรของพระเจ้าเป็นการดำเนินชีวิตที่จะนำไปสู่การปรากฏของอาณาจักรพร้อมกับพระคริสต์เสด็จกลับมาได้ อาเมนขอพระองค์ทรงโปรดอาเมนทรงแตะต้อง มโนธรรมของเราปรับเซ็นเซอร์ต่างๆที่อยู่ในตัวเราเนี่ยให้มีความว่องไวมากยิ่งขึ้นเพื่อเราจะดำเนินชีวิตที่ มั่นคงสงบเงียบอาเมนแล้วก็ไม่เร่งรีบอยู่ภายใต้การแจกจ่ายอันศักดิ์สิทธิ์อย่างปกติเช่นนี้อาเมนโอ้ขอบคุณและสรรเสริญพระเจ้าเอเมน
เอเมน
เอเมน18ถึง25 เราปรารถนาแบบไหน จริงๆแล้วมันไม่ใช่แค่18ถึง25นะมันทุกๆวันเราควรจะดำเนินชีวิตแบบนั้นนะฮะให้อยู่ภายใต้การแจกจ่ายศักดิ์สิทธิ์ภายใต้การนำพาของชีวิตอันศักดิ์สิทธิ์ เอเมน ขอบคุณพระเจ้า พี่น้องมนตรีแบ่งปันหน่อยไหมครับสะดวกไหม อาเมน พระเยซูขอบคุณพระเจ้า อาเมนโอ้รักษาเราให้เป็นภาชนะที่เปิดออกโอ้พระเยซูเพื่อต้อนรับการแจกจ่ายของชีวิตอันศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์โอ้พระเยซูโอ้โดยการโอ้เป็นอยู่โอ้ภายใต้การรับรู้แห่งชีวิตโอ้ให้การรับรู้แห่งชีวิตนี้โอ้มาควบคุมเรามาปกครองการดำเนินชีวิตของเราโอ้พระเยซูให้คงอยู่ในชีวิตคงอยู่ในวิญญาณโอ้พระเยซูและอยู่ในความเที่ยงแท้ของอาณาจักรของพระองค์โอ้พระเยซูเราไม่ได้ปรารถนาโอ้ที่จะเป็นวีรบุรุษฝ่ายวิญญาณทำการอัศจรรย์อะไรทางภายนอกโอ้เราปรารถนาโอ้พระเยซูที่จะเป็นอยู่ภายใต้โอ้การปกครองแห่งชีวิตของพระองค์แห่งการรับรู้แห่งชีวิตนี้โอ้พระเยซูโอ้ได้ตัวเรามากยิ่งขึ้นโอ้สรรเสริญและขอบพระคุณพระองค์อาเมน